สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูบาสนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องของทศนิยมนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนนักเรียนนะครับ ในเรื่องของการหารทศนิยมโดยการตั้งหารนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ ประกอบไปด้วยข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนจะต้องอธิบายหลักการหารทศนิยมที่ตัวหารและผลหารนะครับ เป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะครับ โดยการตั้งหารได้ ข้อสองนะครับ นักเรียนเนี่ยจะต้องแสดงวิธีการหาผลหารทศนิยมที่ตัวหารและผลหารนะครับ เป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องทำให้อยู่ในวิธีของการตั้งหารด้วยนะครับ และข้อที่สามนะครับ นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนได้ทำในชั่วโมงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นหลักการนะครับ เกี่ยวกับการหารทศนิยมโดยการตั้งหารนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการหารทศนิยมด้วยทศนิยม หรือการหารจำนวนนับด้วยทศนิยมนะครับ อาจทำตัวหารเป็นจำนวนนับ มีความหมายว่าถ้าหากว่าตัวหารเนี่ยอยู่ในรูปทศนิยมนะครับ เราจะต้องทำตัวหารให้อยู่ในรูปของจำนวนนับก่อนนะครับ นักเรียน คำว่าจำนวนนับเนี่ยก็คือเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เหล่านี้คือจำนวนนับทั้งหมดเลยนะครับ โดยการนำสิบหรือหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน นะครับ มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะครับ ถ้าหากเราใช้สิบเราก็ต้องนำสิบมาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารให้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้หนึ่งร้อยเราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยเนี่ยมาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารให้เหมือนกัน เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราเอา หนึ่งพัน เราก็ต้องเอา หนึ่งพัน มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารให้เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถามว่าเราจะเลือกใช้สิบหรือหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน นะครับ นักเรียนจะต้องดูจากตัวหารนะครับ ว่าตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ ถ้าหากว่าตัวหารเนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ นักเรียนก็นำสิบมาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะครับ แต่ถ้าหากว่า ตัวหารของเรานะครับเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยมาคูณนะครับ ทั้ง ตัวตั้งและตัวหารนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่า ตัวหารของเรานะครับเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ เราก็ต้องเอา หนึ่งพัน นะครับ มาคูณทั้ง ตัวหารตัวตั้งเลยนะครับ คูณให้ ได้ผลสุดท้ายเนี่ยตัวตั้งจะเป็นไงก็ตามนะครับ แต่ว่าตัวหารเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของจำนวนนับนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับข้อสองนะครับ เมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับแล้วนะครับ เราก็หาผลหารโดยการหารยาวตามปกติเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างกันเลย จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวหารของเรานะครับเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ตรงนี้คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ สังเกตได้จากหลังจุดทศนิยมนะครับ มีเลขสองตัวเดียวนะครับ แปลว่าเป็นหนึ่งหลักหรือหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ หนึ่งตำแหน่งนะครับ เราจะต้องคูณด้วยสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับโจทย์ใหม่นะครับ การคูณด้วยสิบ คือการเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหลัง หนึ่งตำแหน่งนะครับ หรือหนึ่งหลักนะครับ จากตรงนี้นะครับเราจะเลื่อนนะครับ มาอยู่ข้างหลังเลขสองนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ สองจุดศูนย์ หรือก็คือ สอง นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งก็ต้องคูณด้วยสิบเช่นเดียวกันนะครับ คูณด้วยจำนวนเดียวกันนะครับ อ่า จุดทศนิยมอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเลขสามนะครับ เลื่อนจุดไปข้างหลังหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขแปดนะครับ ตัวตั้งจะกลายเป็น สามจุดแปด นั่นเองนะครับ อ่าเราจะได้ โจทย์ การหาผลหารใหม่นะครับ ที่เราปรับแล้วเป็นแบบนี้นะครับ คือ สามจุดแปด นะครับ หารด้วยสองนะครับ สังเกตได้ว่าตัวหารนะครับ อยู่ในรูปของจำนวนนับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถหารได้เลยนะครับ ครูจะนำตัวตั้งนะครับ สามจุดแปด นะครับ มาใส่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนะครับ แล้วก็นำตัวหารก็คือเลขสองนะครับ มาใส่ข้างหน้านะครับ มาใส่ข้างหน้าเลย การหารนะครับ เราจะหารทีละหลักนะครับนักเรียน เราจะเริ่มจากหลักที่อยู่หน้าสุดก่อนเลยนะครับ ก็คือหลักหน่วยนะครับ เป็นเลขสามตรงนี้นะครับ นำสองมาหารสามนะครับ เราท่องสูตรคูณแม่สองเลยนะครับ สองอะไรได้สามนะครับ ถ้าได้พอดีนะครับ จะดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้นะครับ เราจะต้องนำตัวที่ ใกล้เคียงที่สุดแต่ไม่เกินสามนะครับ ตรงนี้นะครับเราเริ่มท่องสูตรคูณกันเลยนะครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับ ถ้าเกิดใช้ สอง สอง สี่ นะครับ มันเกินสามไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ไม่มีสองคูณอะไรได้สามเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือสองคูณหนึ่งนะครับ แล้วได้สองนะครับ นำสามลบกับสองตัวนี้นะครับ เหลือหนึ่งนะครับ พอเหลือหนึ่งตรงนี้ปุ๊บ เราจะ นำจุดทศนิยมนะครับ ใส่ลงมาข้างล่างด้วยดึงลงมาให้ตรงกันเลยนะครับ แล้วก็นำจุดทศนิยมเนี่ยใส่ขึ้นไปข้างบนในส่วนของผลลัพธ์ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนของผลลัพธ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเศษเหลือหนึ่งดึงจุดลงมาแล้วนะครับ เราก็ดึงเลขแปดนะครับ ลงมาด้วยนะครับ ดึงเลขแปดลงมาด้วย ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนทุกคนมองว่า หนึ่งจุดแปด ก็คล้ายๆกับ สิบแปด นะครับ ให้เรามองว่า สอง อะไรได้ สิบแปด นะครับ ก็คือ สอง เก้า สิบแปด นั่นเองนะครับ ครูจึงนำสองคูณกับเก้าตรงนี้นะครับ ได้ สิบแปด นะครับ แต่มันมีจุดทศนิยมด้วยนะครับ เราก็ต้องดึงจุดลงมานะครับ ซึ่งมีความหมายว่า สองคูณ จุดเก้านะครับ ได้ หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับ นำ หนึ่งจุดแปด ลบ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะเหลือ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะได้ว่า หารกันไม่เหลือเศษนะครับ และได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งจุดเก้า สามารถตอบได้เลยนะครับว่าดังนั้นนะครับ ศูนย์จุดสามแปด หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ มีผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า ตัวอย่างข้อต่อมานะครับ สองจุดห้าหก นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ สังเกตตัวหารเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ เราจะเลือก หนึ่งร้อย นะครับ มาคูณทั้ง ตัวตั้งและตัวหารนะครับ จะทำการเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหลัง สอง ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นับ หนึ่ง นับ สอง นะครับ อยู่หลังเลขหกนะครับ จะได้ สองร้อยห้าสิบหก ตรงนี้นะครับ นับ หนึ่ง นับ สอง นะครับ อยู่หลังเลขหกเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ สิบหก นะครับ ทำให้เราได้โจทย์ใหม่ที่เราปรับแล้วเป็น สองร้อยห้าสิบหก หารด้วย สิบหก สังเกตได้ว่า ตัวหารของเรานะครับเป็น จำนวนนับแล้ว นักเรียนไม่ต้องสนใจว่าตัวตั้งจะเป็นจุดทศนิยมหรือเป็นจำนวนเต็ม เราสามารถหารได้หมดเลยนะครับ เราสนใจแค่ว่าตัวหารจะต้องเป็นจำนวนนับตามหลักการที่คุณครูได้บอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะทำการหารตามปกติ นำ สองร้อยห้าสิบหก ใส่เข้าไปในเครื่องหมายหาร นำ สิบหก ใส่เอาไว้เป็นตัวหารด้านนอก เริ่มต้นหารทีละหลักโดยใช้สูตรคูณแม่ สิบหก นะครับ สิบหก หาร สอง ไม่ได้ จะใส่ศูนย์ไว้ตรงนี้ หรือจะข้ามมาอย่างคุณครูก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ดูหลักต่อไปก็คือเลข ห้า จะกลายเป็น สิบหก เอามาหาร ยี่สิบห้า เราท่องสูตรคูณแม่ สิบหก หรือเราจะนำสูตรคูณแม่ สิบหก มาทำไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ เพื่อความสะดวกในการหารนะครับ จากตรงนี้นะครับ สิบหก หนึ่ง สิบหก แต่ถ้า สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง เกิน ยี่สิบห้า ใช้ไม่ได้ จึงใช้ สิบหก หนึ่ง สิบหก นะครับ สิบหก คูณ หนึ่ง ได้ สิบหก เอา สิบหก ไปลบ ยี่สิบห้า เหลือ เก้า นะครับ แล้วก็ดึง หก ตัวสุดท้ายลงมา จะเหลือ เก้าสิบหก เราก็มาคิดว่า สิบหก คูณอะไรได้ เก้าสิบหก ครูก็จะได้ สิบหก คูณ หก ได้ เก้าสิบหก พอดีเลยนะครับ จับลบกัน เหลือเศษศูนย์ ผลหารลงตัวนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ สิบหก ข้อนี้ตอบ สิบหก นะครับครับ ตัวอย่างต่อมานะครับนักเรียน จากโจทย์ เจ็ดจุดหกห้า หารด้วย เจ็ดจุดห้า สังเกตที่ตัวหารตรงนี้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งนะครับ จะต้องคูณด้วย สิบ ทั้งตัวหารและตัวตั้ง จะได้โจทย์ใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า สังเกตได้ว่าตัวหารเป็นจำนวนนับแล้วนะครับ ไม่อยู่ในรูปทศนิยมเป็นใช้ได้นะครับ ส่วนตัวตั้งจะเป็นทศนิยมก็ได้ จะเป็นจำนวนนับก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมองว่าตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนนับด้วยนะครับ เข้ามาสู่ขั้นตอนของการตั้งหารนะครับ ครูบาสจะนำ เจ็ดสิบหกจุดห้า ถึงตรงนี้ก่อนนะครับ มาอยู่ข้างในเครื่องหมายหาร แล้วนำ เจ็ดสิบห้า มาเขียนให้อยู่ในรูปของตัวหาร พอเริ่มต้นหารนะครับ หารทีละหลักเหมือนเดิม เจ็ดสิบห้า เอาไปหาร เจ็ด ตัวแรกไม่ได้เพราะ เจ็ด มีค่าน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ จึงมามองในหลักที่สองนะครับ ก็คือ มองว่าตรงนี้คือ เจ็ดสิบหก นะครับ เอา เจ็ดสิบห้า มาหาร แน่นอนครับ ตรงนี้ใช้ได้แค่หนึ่งนะครับ สุดคูณแม่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า คูณหนึ่งได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ จับลบกัน เจ็ดสิบหก ลบ เจ็ดสิบห้า ก็จะเหลือเศษหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงกับจุดทศนิยมแล้ว เราก็ใส่จุดข้างหลังเลขหนึ่งนะครับ ดึงจุดทศนิยมลงมาข้างล่างด้วยนะครับ จุดทศนิยมตรงนี้ยังไงก็ต้องตรงกันนะครับนักเรียน ถึงตรงนี้ปุ๊บ นักเรียนก็ดึงเลขห้าลงมานะครับ ดึงเลขห้าลงมาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ นักเรียนสังเกตเลยครับ เอา เจ็ดสิบห้า มาเป็นตัวหาร หนึ่งจุดห้า หรือ สิบห้า นะครับ ยังไงก็น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ ไม่สามารถหารได้นะครับ เราจึงต้องใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์ก่อนนะครับ เพราะหารไม่ได้ แล้วก็ลองหารต่อนะครับ ด้วยการเติมศูนย์ตัวนี้ แล้วดึงศูนย์ลงมานะครับ จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ ให้เรามองว่ามันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ เราเอา เจ็ดสิบห้า มาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ได้ เจ็ดสิบห้า คูณกับสอง นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ตรงนี้นะครับ ทำไมเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ เพราะว่า สอง ตรงนี้ไม่ใช่มีค่าเท่ากับสองนะครับ สอง ตรงนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สอง มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ซึ่งคูณกับ เจ็ดสิบห้า จึงได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ นำตรงนี้มาลบกันก็จะได้เศษเป็น ศูนย์ นะครับ ผลหารลงตัวนะครับ เซตคำตอบอยู่ข้างบน ก็จะได้ คำตอบว่าดังนั้นนะครับ เจ็ดจุดหกห้า หารด้วย เจ็ดจุดห้า เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง นั่นเองครับ สำหรับตัวอย่างข้อต่อมานะครับ โจทย์มีอยู่ว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าห้า หารด้วย สี่จุดห้า นะครับ ตัวหารหนึ่งตำแหน่งคูณด้วยสิบทั้งตัวตั้งและตัวหารนะครับ ก็เลื่อนจุดเหมือนเดิมนะครับ จาก หน้าเลขห้า ตัวแรกก็มาอยู่หน้าเลขห้าตัวที่สองนะครับ จากอยู่ ข้างหน้าเลขห้าก็มาอยู่หลังเลขห้าตรงนี้จะกลายเป็นจำนวนนับแล้วนะครับ ก็คือสี่สิบห้านั่นเองนะครับ นำตรงนี้มาตั้งหารได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ สี่สิบห้าหารหนึ่งนะครับเอาสี่สิบห้ามาหารหนึ่งไม่ได้นะครับหนึ่งน้อยกว่าสี่สิบห้าไปต่อนะครับหลักที่สอง สี่สิบห้าหารสิบสาม ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าสิบสามยังคงน้อยกว่าสี่สิบห้านะครับ ไปหลักที่สามนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่แน่นอนครับได้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่มีค่ามากกว่าสี่สิบห้าแล้ว ตรงนี้เราก็ ต้องทำสูตรคูณแม่สี่สิบห้าในใจนะครับหรือว่าเราจะค่อยๆคิดไปพร้อมกับคุณครูก็ได้นะครับ สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า สอง นะครับก็เหมือนสี่สิบห้าบวกสี่สิบห้านะครับก็คือเก้าสิบ นะครับจากตรงนี้เก้าสิบเอาไปลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ยังไงก็ เหลือน้อยกว่าสี่สิบห้านะครับแน่นอนนะครับคิดได้แล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะใช้สี่สิบห้าคูณสองนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับเก้าสิบ และนำเก้าสิบมาลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับได้เศษเป็นสี่สิบสี่นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับเพื่อความถูกต้องเวลาทำงานนะครับถ้าหากเศษเหลือที่ได้จากการลบตรงนี้ มีค่าน้อยกว่าตัว หารนะครับ แปลว่าเราทำถูกแล้วนะครับแต่ถ้าหากนักเรียนเลือกตัว มาคูณ ตรงนี้ได้เท่าไหร่พอลบปุ๊บ ผลลัพธ์ จากการลบนะครับหรือเศษของเรานะครับ มีค่ามากกว่าตัวหารขึ้นมาแปลว่าเราสามารถ ขยับตัวคูณด้านบนในเซตของผลลัพธ์นี้เพิ่มได้ นะครับ อ่าตรงนี้ให้นักเรียนสังเกตนะครับ จากตรงนี้ถูกแล้วนะครับได้สี่สิบสี่นะครับจึงดึงห้าลงมานะครับเป็นสี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ ตรงนี้นะครับคิดง่ายๆถ้าหากว่า สูงสุด มีได้แค่เลขหลักเดียวนะครับถ้าสี่สิบห้าคูณสิบก็ได้สี่ร้อยห้าสิบนะครับซึ่งเกินไปนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากเก้านี่แหละครับเก้าน่าจะได้แน่นอนนะครับแต่ยังไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับก็ลองเอาเก้ามาคูณดูนะครับเก้า ห้า สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่นะครับทดสี่เอาไว้ในใจนะครับ เก้า สี่ สามสิบหกทดอีกสี่นะครับ สามสิบหกทดสี่ก็เป็นสี่สิบนะครับก็เติมสี่ศูนย์ลงไปนะครับ พอลบกันสังเกตตรงนี้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้าลบสี่ร้อยห้านะครับเหลือเศษแค่สี่สิบนะครับสังเกตตรงนี้เลยครับสี่สิบน้อยกว่าสี่สิบห้าแปลว่าเราทำถูกแล้วนะครับ อ่า จากตรงนี้ถึงจุดทศนิยมเราดึงจุดลงมาแล้วใส่จุดข้างบนเซตของผลลัพธ์ด้วยนะครับดึงห้าตัวสุดท้ายลงมากลายเป็น สี่สิบจุดห้า ให้เรามองว่ามันคือสี่ร้อยห้านั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆตรงข้างบนนี้นะครับ เราเคยหามาแล้วนะครับว่าสี่สิบห้าคูณเก้าได้สี่ร้อยห้าพอดีเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการสี่ร้อยห้าเราไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับเราลอกจากบรรทัดก่อนหน้ามาเลยนะครับก็คือสี่สิบห้าคูณเก้าเหมือนเดิมนะครับได้สี่ ร้อยห้านะครับตรงนั้นคือ ศูนย์จุดเก้า นะครับก็คือ สี่สิบจุดห้า จับลบกันได้เศษศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ เรามาดูที่ตัวอย่างต่อมากันเลยนะครับนักเรียน ทำบ่อยๆทำเยอะๆนะครับทำไปพร้อมกันเราก็จะ มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวหารเป็น สองจุดห้า นะครับหนึ่งตำแหน่งคูณด้วยสิบ นำสิบมาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารนะครับเลื่อนจุดไปข้างหลังหนึ่งตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ เลื่อนจุดไปข้างหลังหนึ่งตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้โจทย์ที่ปรับใหม่แล้วนะครับเป็น เจ็ดร้อยสิบสามจุดสองห้า และหารด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เป็นจำนวนนับแล้วนะครับนักเรียนเริ่มต้นหารได้เลย เริ่มต้นหารนะครับเอายี่สิบห้ามาหารเจ็ดตัวแรกหารไม่ได้เพราะเจ็ดน้อยกว่ายี่สิบห้า หลักที่สองนะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ด เอายี่สิบห้ามาหารหารได้ละนะครับยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ ถ้ายี่สิบห้า สามตรงนี้นะครับถ้าเราใช้สามเป็นเจ็ดสิบห้านะครับเกินนะครับเกินเจ็ดสิบเอ็ดใช้ไม่ได้นะครับนักเรียนก็ใช้ได้แค่ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ นำมาลบกันนะครับเหลือเศษเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับ ดึงสามลงมานะครับ กลายเป็นสองร้อยสิบสามนะครับตรงนี้ต้องคิดยาวนิดนึงนะครับยี่สิบห้า สี่เป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นยี่สิบห้า แปดก็เป็นสองร้อยถ้ายี่สิบห้า เก้าเป็นสองร้อยยี่สิบห้าเกินนะครับใช้ได้แค่ยี่สิบห้าคูณกับแปดตรงนี้นะครับ ก็ได้สองร้อยจับลบกันนะครับเหลือเศษสิบสามนะครับตรงกับจุดแล้วก็ดึงจุดลงมา แล้วก็ใส่จุดข้างบนด้วยนะครับ เราก็ดึงสองนะครับ ตรงนี้ลงมา จะได้หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ หรือ สิบสามจุดสอง นั่นเองนะครับ ให้เรามองว่า ยี่สิบห้า เอามาหาร หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้าคูณสี่เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ยี่สิบห้าคูณห้าก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้า ยี่สิบห้าคูณหก ก็จะต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งเกินนะครับ ใช้ไม่ได้ เราก็จะต้องใช้ ยี่สิบห้า ห้า นี่แหละนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอามาใส่จับลบกันนะครับ ตรงนี้เหลือเศษเจ็ดนะครับ แต่เพื่อให้ไม่งงนะครับ เพราะเราต้องมีจุดทศนิยมตรงนี้ด้วย เราจึงใส่ศูนย์ข้างหน้าไว้สักตัวนึงนะครับ ไม่ต้องใส่สองหลักตรงนี้นะครับ ใส่ศูนย์ตัวเดียวก็พอนะครับนักเรียน ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ หาผลลบออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ดึง ห้า ตัวสุดท้ายนะครับ เอามาใส่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้เรามองว่ามันคือ เจ็ดสิบห้า นะครับ ที่เราจะเอา ยี่สิบห้า มาหารนะครับ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง ห้าสิบ และ ยี่สิบห้า คูณสาม เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เราจะใส่ เจ็ดสิบห้า ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราต้องใส่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เนื่องจากว่าครูบอกมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ ยี่สิบห้า มันไม่ได้คูณสามเฉยๆนะครับ ที่จริงแล้วตรงนี้ที่ครูชี้อยู่นะครับ มันคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ จับลบกันเหลือเศษศูนย์นะครับ ผลหารลงตัวนะครับ คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบแปดจุดห้าสาม นั่นเองครับ ตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายละ เรามาเริ่มกันเลย มาถึงปุ๊บ เราสังเกตก่อนเลยครับ ตัวหารเป็น แปดจุดเก้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ หนึ่ง ตำแหน่งเราจะต้องคูณด้วย สิบ นะครับ เลื่อนจุดมาข้างหลัง หนึ่ง ตำแหน่ง เลื่อนจุดมาข้างหลัง หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ จะได้เป็น แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า หารด้วย แปดสิบเก้า นะครับ เป็นจำนวนเต็มละ เป็นจำนวนนับละนะครับ เรียบร้อย หารได้นะครับ เราก็นำเข้ามาสู่เครื่องมือหารเลยนะครับ ใส่ตัวตั้งเอาไว้ ใส่ตัวหารเอาไว้ เริ่มต้นหารนะครับ แปดสิบเก้า หาร แปด ไม่ได้ หลักต่อไป แปดสิบเก้า หาร แปดสิบเอ็ด เกือบแล้วครับนักเรียน แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะ แปดสิบเอ็ด ก็ยังน้อยกว่า แปดสิบเก้า อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูถึงตำแหน่งที่ สาม เลยนะครับ ก็คือ แปดร้อยสิบสี่ นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ แปดร้อยสิบสี่ เป็นเลขที่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่ง สิบ คูณ แปดสิบเก้า นะครับ ก็ได้ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย อันนี้คือกรณีที่คูณสิบนะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเราใช้สูงสุดได้แค่เลขหลักเดียวก็คือเลขเก้านะครับ แต่ถ้าคูณสิบเนี่ยคือแปดร้อยเก้าสิบ เกินไปนิดเดียวเองนะครับ เกินไปไม่ถึงแปดสิบเก้าด้วยนะครับ ผลต่างไม่ถึงแปดสิบเก้าด้วย เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากตัวที่เยอะที่สุดนะครับ ก็คือเก้า แล้วเรามาลองดูนะครับ แปดสิบเก้าคูณเก้านะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดแปดนะครับ ทดแปดไว้ในใจนะครับ ช่วยคุณครูด้วยนะครับ เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสองทดอีกแปดนะครับ เป็นแปดสิบนะครับ เราเติมแปดศูนย์ลงไปนะครับ แล้วลองลบกันดูนะครับนักเรียนตรงนี้ถ้าลบกันได้นะครับ ถ้าลบกันได้ แล้วยังมีผลลบหรือเศษตรงนี้นะครับ น้อยกว่าแปดสิบเก้า แปลว่ามาถูกทางนะครับ ตรงนี้ลบกันได้สิบสามนะครับ เพราะฉะนั้น สิบสาม น้อยกว่าแปดสิบเก้า แน่นอนเรามาถูกทางแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราก็ดึงสามตัวนี้ลงมานะครับ ดึงสามลงมาปุ๊บ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นี่คิดง่ายเลยนะครับนักเรียน แปดสิบเก้า มันเกือบจะได้หนึ่งร้อยสามสิบสามแล้วนะครับ ต่างกันนิดเดียว เพราะฉะนั้นใช้แปดสิบเก้า หนึ่งนี่แหละนะครับ ไม่มีสองแน่นอนนะครับ สองก็ต้องปาเข้าไปนู่นแหละนะครับ แปดสิบเก้าคูณสอง ร้อย เกือบสองร้อยนะครับ ถ้าจะให้คิดก็คือ ถ้าเก้าสิบนะครับ คูณสองก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหักไปสองก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ซึ่งตรงนี้เกินแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใช้หนึ่งนะครับ แปดสิบเก้าคูณหนึ่งได้แปดสิบเก้า จับลบกันนะครับ เอาหนึ่งร้อยสามสิบสามลบแปดสิบเก้า เหลือเศษสี่สิบสี่นะครับ ตรงกับจุดแล้วก็ดึงจุดลงมาใส่นะครับ ใส่จุดข้างบนเซตของผลลัพธ์ด้วยนะครับ ดึงห้าลงมากลายเป็น สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ตรงนี้ต้องใช้การคิดนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่แม่สุดคูณนะครับว่า แปดสิบเก้า คูณอะไรที่มีผลลัพธ์เท่ากันหรือใกล้เคียง สี่ร้อยสี่สิบห้า ที่สุดนะครับ ก็คุณครูคิดออกมาแล้วว่า แปดสิบเก้า คูณห้า นะครับ นักเรียนต้องฝึกคูณเยอะๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองประมาณก่อน ลองห้า ลองหก ลองดูนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ แต่ตรงนี้ครูเสริมเทคนิคให้อีกนิดนึงนะครับ นักเรียนสังเกตที่เราต้องการตัวท้ายลงห้านะครับ แล้วตัวที่เราจะเอามาคูณเป็นแม่สูตรคูณก็คือ แปดสิบเก้า เก้า คูณอะไรแล้วลงท้ายด้วยห้าเนี่ย มันมีไม่เยอะแล้วนะครับ ก็คือ เก้า ห้า สี่สิบห้า นี่แหละ แล้วที่เหลือไปคิดเอานะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ สรุปว่าครูใช้ แปดสิบเก้า คูณห้า นะครับ ได้ สี่ร้ ร้อยสี่สิบห้า พอดีนะครับ ใส่จุดไปนะครับ เป็นหนึ่งตำแหน่งเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดห้านะครับ ก็จับลบกันเหลือเศษศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นผลหารลงตัว นี่คือเซตของผลลัพธ์นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ เก้าสิบเอ็ด จุดห้า นั่นเองนะครับ ครับเมื่อนักเรียนได้ฝึกทำตัวอย่างไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปขอให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัด ด้วยตัวเองดูนะครับ จะเป็นเรื่องของการหารทศนิยมโดยการตั้งหารยาวนะครับ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปการเรียนการสอนแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ